ค่ะและพิมพ์ว่า3ตัวตรงนะคะ กดแชร์และพิมพ์ว่า3ตัวตรงค่ะ กดแชร์และพิมพ์ว่า3ตัวตรงมาจากนะคะลาวพัฒนาเจนุวันนี้ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาแล้วขอคนละ1แชร์ด้วยค่ะ ขอคนละ1แชร์ค่ะ1แชร์และพิมพ์ว่า3ตัวตรงใครยังไม่ได้เลขความฝันพิมพ์เลข9มาค่ะ เลขความฝัน3ตัวตรงหวยลาววันนี้ใครยังไม่ได้พิมพ์เลข9มาค่ะ คนละ1แชร์นะ1แชร์และพิมพ์ว่า3ตัวตรงมาค่ะใครยังไม่ได้เลข3ตัวความฝัน นะคะ3ตัวตรงหวยลาววันนี้นะคะพิมพ์หมายเลข9มาเดี๋ยวเจนุให้แคปค่ะขอคนละ1แชร์ กดแชร์ก่อนนะ
ไม่จะได้รู้ไง
หวยลาววันนี้ค่ะกด9มาค่ะเดี๋ยวเจนุให้แคปนะ ขอคนละ1แชร์จ้ะ มากด1แชร์นะครับกดแชร์ให้เจนุด้วยนะคะ1แชร์นะคะ1แชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นค่ะ สวัสดี600คนค่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะแม่นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เลขความฝันวันนี้3ตัวตรงใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมานะคะแล้วกดแชร์ด้วยเดี๋ยวเจนุกให้แคปค่ะอุ้ยยังมีคนยังไม่ได้เยอะเลยหรอต้อง กดหมายเลข9อยากเข้ากลุ่มหรอเข้ากลุ่มกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีนะคะถ้าสมมติอยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะเจนุกเปิดกลุ่มฟรีให้ตอนนี้นะคะ กลุ่มฟรีจะมีหุ้นเช้าหุ้นบ่ายมีทุกแนวทางของเจนุกเลยค่ะที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะชื่อว่าอินเตอร์ค่ะอินเตอร์23ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยไปที่ห้องอินเตอร์23ได้เลยค่ะขอคนละ1แชร์ค่ะใครยังไม่ได้เลขความฝัน3ตัวตรงพิมพ์เลข9มา สวัสดีค่ะ อ่ะ ใครพร้อมแล้วขอหัวใจรัวๆค่ะ นะคะวันนี้ฮานอยนะคะฮานอยปังมากค่ะ ฮานอยรอบพิเศษนะคะเจาะ54นะจ๊ะ54นะคะแบบไม่ต้องกลับเลย แล้วก็รอบปกตินะคะฟัน3เจาะ31ค่ะ นะคะฮานอยวันนี้ใบแดงชนะเลิศค่ะแต่ว่างบน้อยไม่มานะคะงบน้อยไม่มา ฝันถึงคุณนุกสงสัยปังยังไงพี่ฝันยังไงหรอ อ่ะมา ขอคนละ1แชร์นะคะ700คนเจนุกขอ100แชร์เอ้ยขอคนละ1แชร์พอนะคะเดี๋ยวเจนุกให้แคปเดี๋ยวเจนุกให้แคปนะคะเลขความฝันวันนี้น้องลาวนะคะถ้าสมมติใครอยากตามเจนุกลองตามดูได้นะ นะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะกด double click ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่ออาหารอร่อยไหมจืดๆมันจะจืดๆหน่อยทุกคนใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะส่วนใบแดงเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยส่วนใบแดงเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ มา เลข9นะคะคนที่กดเลข9ทั้งหลายลิงก์ด้านล่างตรงนี้เข้าไปรับแนวทางนะคะทุกคนใครที่ยัง นะคะไม่เคยเข้ากลุ่มเจนุกเลยนะคะเจนุกเปิดกลุ่มฟรีให้ตอนนี้นะคะไม่ต้องสมัครเว็บหวยไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องบูชาของนะคะเจนุกเปิดกลุ่มฟรีให้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะกลุ่มฟรีของเจนุกเนี่ยมีทุกอย่างเลยค่ะนะคะแล้ว มีทุกแนวทางด้วยนะคะมีดาวโจนส์คืนนี้ด้วยนะคะถ้าใครอยากตามดาวโจนส์เจนุกกดเข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มให้นะคะ800คนสวัสดีค่ะกลับเมืองไทยวันที่10กลางเดือนค่ะ โอเคมาแม่ๆทุกคนจ๋า เรียกความฝันเจนุกนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านถ้าเห็นเลขเราชอบก็ตามนะไม่ชอบไม่ต้องตามกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะแม่ 4ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะถ้ารู้ว่า กดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้ยังคะ ใครเข้าไม่ได้บอกนะกด double click รัวๆได้เลยนะคะกดคลิกอย่างนี้ค่ะแม่ มาจากสปป.ลาวค่ะเน็ตแบบไม่วิ่งเลยเน็ตไม่วิ่งเลยจริงๆเน็ตอืดมากค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเห็นลิงก์ไหมลิงก์จะอยู่ตรงนี้ค่ะถ้า ลิงก์จะอยู่ตรงนี้นะคะเห็นปะ900คนสวัสดีค่ะลิงก์อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะลิงก์อยู่ตรงนี้นะ เน็ตอืดมากค่ะ double click รัวๆไปเลยค่ะ แล้วก็จะเจอบ้าน อินเตอร์นะคะบ้านอินเตอร์อยู่ตรงนี้เห็นปะ จะเจอบ้านอินเตอร์นะคะลิงก์ด้านล่างเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีบอกมาจากเจนุกนะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ อันนี้คือเลขความฝันนะคะ เข้าไปรับที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะลิงก์ด้านล่างมีทุกอย่างนะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน กลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนสวัสดีคุณพี่สมจิตค่ะ
พี่ต้นเอาเนื้อมาเช็ดตรงนี้ใช่ปะ ไม่ได้เช็ดก็น้ำมันคายออกไป
อันนี้คือเลขความฝันนะคะ
มันแบบกลิ่น
เป็นกลิ่นติดใช่ไหม
ใช่มันแบบเหมือน
ชอบก็ตัดเล่นนะคะตัดเล่นตามดวงได้เลยนะคะ1
วันนี้วันที่เท่าไหร่
8 แม่
วันที่ 8
โอเค1 2 3 4 5นะคะโอเค อันนี้ใบแดงนะคะรูด6,600นะคะ1 2 3 4 5นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ โอเค ใครไม่ทันลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะใครแคปแนวทางเจไม่ทันกดลิงก์ด้านล่างได้เลย ทันเนาะทุกคนทันเนาะ ทันเนาะ บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกนะคะที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะดึงทุกคนเข้ากลุ่มเองนะคะใจเย็นๆ มีพวกเกรียนมาอีกละ บอก ถ้าให้เจเลิกให้หวยนะคะให้เจเลิกกับผัวดีกว่าง่ายกว่าเนาะ
หวี
จริงๆเพราะว่าแบบ จริงๆเนาะเลิกให้ไม่ได้จริงกับพี่เพราะหนูแบบ ชอบเล่นหวยพี่เลิกเล่นได้ไหมอะพี่เลิกเล่นได้ไหมล่ะ ถ้าพี่เลิกเล่นได้หนูก็หนูเลิกให้ไม่ได้ค่ะ เพราะหนูรักในตัวเลขนะคะหนูเป็นแบบหนูชอบเสี่ยงโชคอะพี่ เนาะไม่มีใครเขาเลิกได้หรอกนะคะเนี่ย ที่ดูอยู่ตรงเนี้ยคือกลิ่นเลือดมีมามีแต่ตัวเลขหมดนะคะ เนาะ ชอบเสี่ยงโชคข้างหลังคือแม่นลินใช่ค่ะนะคะอยู่กับแม่นลินค่ะมันกระจกสะท้อน
กระจกกระจก
นะคะ ไม่ชอบอ่ะเจ๊บอกไปแล้วค่ะช่างมัน อะไร